โดดเด้งเด้งแล้วก็โดดลอยขึ้นฟ้าเรียกกันว่ากระโดด พร้อม warm ครับ warm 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 ผมมาคุยกับบอสเรียกบอสไปหาคุณไปดิ ไอ้หนูโอ้ยโหมันโหดอะสวัสดีครับทุกคนคุณนะครับ วันนี้จะมาอยู่กับเกม Stick It to the Stickman นะฮะมันก็จะเป็นเกมประมาณ 2D Action Platformer นะฮะ เรื่องเป็นแบบว่าต่อสู้เพื่อเลื่อนขั้นไปในบริษัทยักษ์ใหญ่อะไรอย่างนี้นะฮะ เรามาเริ่มทำงานกันเลยดีกว่า มาแล้วมาพร้อมเริ่มทำงานนะฮะตื่นละตื่นละ มา
Hey, you.
อ๋อนาย น่ะ
That's my bench.
นั่นมันที่นั่งของฉันนะ
Go get a job, loser.
ไปหางานซ้ำซะไอ้โง่เง่า
They're hiring at the finance offices.
มันมีบริษัทจ้างอยู่ Finance Officer โอ เคขอบคุณ
I used to work there, but I got fired.
ครับ อ๋อเขาเคยทำงานอยู่ที่นั่นแต่โดนไล่ออกมาแล้ว เป็นไรไหมคุณ อ้าวโอเค ก็ประมาณเหมือนว่าจะมีแบบ co-op เลยเนาะแบบว่าเรียกพวกมาได้ด้วยแต่ว่าเราเล่นคนเดียวนะ แม่งเอ้ยโหดร้ายสุด นะแบบว่าเรียกเพื่อนนะเรียกเพื่อนถ้าใครมีเพื่อนก็เรียกเพื่อนเล่นกันได้ นะ มา Financial Office ชื่อง่ายๆอย่างนี้เลยนะ มา ก็เขาถามว่านี่เป็นแบบฟอร์ม 01.B คุณต้องการงานไหม Yes หรือ No แล้วก็ข้างล่างเขียนว่าถ้าเซ็นสัญญานี้บริษัทจะไม่บอกหรอกนะว่างานที่ต้องทำแต่หมายถึงอะไรบ้าง งั้น ยังไม่แล้วกันฮะไม่แล้วกัน ตอนที่คุณจะเดินกลับบ้านคุณหยุดพักที่ตู้ ATM เพื่อจะได้ถอนเงินนะฮะ แล้วก็เจอว่าเงินอะหมดบัญชีเรียบร้อยแล้วโอ้โห แล้วคุณก็ต้องกลับบ้านไปนอนหิวโหย เช้าตื่นขึ้นมาคุณก็เจอกับ หาเงินในกระเป๋าซึ่งไม่มีเลยสักบาทเดียว แล้วเหมือนกับว่าคุณจะเอาสัญญาจ้างของบริษัทกลับมาด้วยนะฮะซึ่งคุณจะเซ็นไหมหรือว่าไม่เซ็น ยังไม่เซ็นแค่หิวเองนะฮะ ลูกของคุณลูกสาวของคุณกำลังร้องไห้ เธออายุ2 ขวบ แล้วก็นั่นเป็นหนทางเดียวที่เธอจะบอกว่าเธอกำลังหิวอยู่ แล้วก็เธอก็ผิดหวังในตัวคุณเป็นอย่างมาก แต่นั่นเอง เพื่อนของคุณก็เข้ามาหานะฮะ เพื่อนสนิทของคุณเข้ามาเยี่ยมเขาเอาอาหารมาให้ พวกคุณก็นั่งกิน ในความเงียบนั้นคุณรู้สึกละอายเป็นอย่างมาก คุณยังจะสมัครงานไหมก็เอาเป็นว่าสมัครเลยแล้วกันนะฮะโอ้กดผิด ตอนเช้าลูกของคุณเป็นไข้โอ้โหชิบหายละ โอ้ คุณมีเงินไปโรงพยาบาลรักษาโอเคไปละไม่เล่นละมาเดี๋ยวเสียเวลาทุกคนฟอร์ม 01F ใส่ชื่อของเพื่อนของคุณนะก็น่าจะเป็นเพื่อนที่เอาอาหารมาให้เรานะฮะ ตัวเขียนข้างล่างว่าโดยเซ็นสัญญานี้บริษัทจะ ไม่เก็บงานของเพื่อนคุณไว้เหรอ เพื่อนผมเหรอฮะเพื่อนชื่อแรคคูนนะชื่อใช่ ชื่อเจ้าแรคคูนจัดไป มาผมพอจะบุก ไงพร้อมแล้วทุกคนย่า ก็มีปุ่มบังคับอะไรบ้างวะเนี่ยแบบนะ เหมือนไม่รู้นะว่ามีปุ่มอะไรบอกบ้างแต่ว่า น่าจะได้ละมั้งขึ้น ลงก็ก้มอย่างเงี้ยนะอ่ะก้มก้ม มีเตะ มีต่อย เตะโอเคอ๋อ ไม่ตกทำคัดตุกเข้าไปนะฮะมาเริ่มทำงานดีกว่าจะโดนรถชนด้วยปะเนี่ย แหมเรามองถนนเอ้ย ไม่ดีถนนพวกนี้นี่มานะฮะเข้ามาแล้วบุกเข้ามาแล้วครับ สวัสดี
Get in the elevator.
เข้าไปในเวทีโอเคครับกระโดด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 ได้กันฮะโดดเด้งเด้งแล้วก็โดดลอยขึ้นฟ้าเรียกกันว่ากระโดด คอม warm ครับ warm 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 พร้อมแล้วไป พร้อมที่จะทำงานมาแล้ว เฮ้ยและ คุณ
I'm the boss.
อ่ะนี่คือบอสนะฮะเขาอยู่ข้าง ล่าง
This is old guy.
Yeah, we're friends.
นี่คือคนเก่า ใช่เราเป็นเพื่อนกันฮะ
Oh, right, yes. Old guy says you're the best at doing the thing.
อ๋อใช่แล้วผมเป็นคนที่ดีที่สุดที่
We do here.
Yep, best.
ทำงานได้
Okay then, old guy, you're fired.
อ้าว
What?
ไล่เพื่อน ผมออกจาก
New guy, fire old guy. We don't need old guy anymore.
ฮะ ไม่บอสอย่าไล่เพื่อนผมออก บอส
Hurry up and fire this guy.
บอส บอส อย่าไล่เพื่อนผมออกอย่างนั้นเซ่ โอ้ มีหลอดไฟให้ชนด้วยฮะหมดหลอดไฟเล่นเก่งไหมบอสดูซะก่อน อย่าไล่เพื่อนผมออกอย่าไล่เพื่อนผมออกตบซะเลยอย่าไล่เพื่อนผมออก อย่าไล่เพื่อนผมออก ไม่มีกระสุนด้วยว่ะ
Okay, I'll do it myself.
It's okay.
หัวแดงนะหัวแดงอ้าวอย่าไล่เพื่อนผมออกขอละบอส
Next week, right?
มาแล้วเฮ้ย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มันมีแก้วน้ำออกมานะแก้วเหรอเอาแล้วกดต่อยกดเตะอะไรไม่ได้ด้วยเฮ้ยโดดอย่างเดียวเฮ้ย ว้าวเพลงก็สนุกเหลือเกินว้าว อะไรวะแม่น่าจะแบบโหลดแมปแล้วฮะ มาอ๋อลืมบอกไปว่าเกมนี้เป็นตัว demo อยู่ใน Steam นะลืมไปเลย นี้กด Z เพื่อตื่นเนาะว้าเอาแขนขึ้นมา ยังไม่อยากตื่นเลยอ้วกทำงานหนัก ตัวก็ไอ้ นอน ตื่นแล้วฮะตื่นแล้ว เอ้าเขาจะได้ของหมอเคยตื่นเองเว้ย ก็มีแบบเห็นข้างล่างไหมฮะเป็นท่าอยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวขอไปเก็บกล่องก่อนเดี๋ยวกล่องหายเฮ้ยขอเก็บกล่องก่อน ก็คือเหมือนเป็นแบบว่าเลือกอัปเดตได้นะฮะว่าเราจะอัปเดตอะไรบ้าง ใส่เข้าไปในคิวข้างล่างเลยเนาะเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน เอาเป็น ปลาแก้วละปลาแก้วรัวๆ ปลาแก้ว ก็มันจะเป็นแบบว่า มันจะเป็นไปตามคิวนะฮะ แบบว่านี้ปลาแก้วปลาแก้วแล้วก็ต่อไปก็พวกเนี้ยตามท่ามันเราน่าจะเลือกไม่ได้มั้ง จ้ะ ว้าว แล้วก็ไปด่านต่อไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นเก็บดาวแล้วก็อาจจะได้ท่าใหม่หรือว่าอัปเดตท่าเดิมอะไรประมาณนั้นเนาะ เรามีเตะกลาง uppercut roundhouse kick เคแล้วก็ปาแก้วสองครั้งปาแก้วสองครั้งแล้วก็เตะอีกรอบอะไรกันนะฮะ แบบนี้เราก็ได้เก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วแถบเขียนน้ำเงินข้างล่างน่าจะเป็นเลือดโอเค
I hate this job.
คุณเกลียดงานนี่นะครับโอ้ย อันนี้อัปเดตท่าได้โอเค เราอัปเดตเป็น bicycle kick Shoryuken spin kick ชอบ spin kick อะเอาแบบ spin kick แล้วกันเนาะ ว้า ว้า ปาแก้วให้มันหมดไปก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย ผมมาคุยกับบอสเรียกบอสไปหาคุณไปดิ ไอ้หนูโอ้ยโหมันโหดอะ มา come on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  โอ้ย come on come on เตะออกนอก map ก็จะแบบ ไม่ยังไม่นะยังไม่นะ โอ้ยมันอยู่หลังเตาว่ามันได้เปรียบอ่ะ ถ้าศัตรูหมดก็จะได้แบบนี้นะ ขึ้นไปชั้นต่อไปโอเคนอกจากการทุกตัวนั่นเอง โอ้ยผิดด้านโอ้ยอย่ามาเกาะครับผม โอ้ยอย่ามาเกาะ อย่า spin kick ตกไปเลย สวัสดีครับ คุณเบื่อการทำงานไหม โอ้ย uppercut เลย น่าจะตัวเล็กๆไม่มีอะไรนะฮะ อันนี้ โปรโมชั่น Emotional Vampire ถ้าเราเตะไข่เขาเราจะได้เลือดนะ โห100 sit up ลด damage อ๋อแข็งแกร่งขึ้นหรือว่าเอา เราน่าจะมีท่าเตะอะไรเตะไข่เป็นในท่าแรกของเราเนี่ยเนาะ เฮ้ยเตะไข่เลย เตะไข่เลย เตะซะเลย แรกๆก็จะง่ายๆอย่างนี้นะฮะ เอาไปกัน เอาฮาคิก spin kick มันแบบว่าโอ้ยชิดโอ้ยเขาโหดอ่ะ โอ้ยโหดวะเอ้ย โอ้โหมันต้องเล็งนะมันต้องเล็งสักนิดนึง โอ้ยผิดด้านผิดด้านเนาะ โอ้ข้างบนน่าจะโหดนะข้างบนน่าจะโหดตัวใหญ่ มาผมพบแล้ว อย่ามานะ เขามันเรียกพวกนะตรงบนเรียกพวกเอ้ย เรียกพวกเหรอ เรียกพวกเหรอ โอ้ย intern นะตัวเล็กนี่คือ intern มันโหดมากมันเรียกพวกเยอะเหลือเกินเอ้ย โอ้ยหัวหลุดเลยวะใช่หัวป่ะวะน่ะ ปลาแก้วซะเลยปลาแก้วซะเลย ไอ้ห่า เด็กน้อยพวกนี้มันเป็น intern มันทำใช้แรงงานเด็ก โอ้ย มันปาไม่ถึงนะ ฮึบขึ้นมาแล้ว ปาแก้วก่อนถ้าปาแก้วมันกากไปหน่อยฮะ มาชั้นต่อไปเป็น อัปเกรดอะไรดีอัปเกรดปาแก้วเป็นส่งของหรือว่า helicopter kick ไหม forward kick ชูรุเคนแล้วกัน ลองเดี๋ยวแป๊บ เฮ้ย ต่อเฮ้ยมีเกาะด้วยเหรอ เพิ่งรู้ เกาะ อ๋อ ชูริเคนมันไม่แรงเลยฮะอาจจะต้องมีคนนะ ใช้ต่อไปก่อนแล้วกันนะ ท่านนี้โอเคโอ้ยเขาถืออะไรวะ โอ้ อะไรวะน่ะ โอ้ โอ้โห โหดโหด จูเลียน ต่อไปได้แล้ว เคลียร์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 ก่อนเคลียร์ก่อน ขอคุยด้วยว้า เสียงหลงเลยกูไม่นะ อันนี้ uppercut forward kick หน้าต่อไปเป็นอะไรเลย extra reload เรา reload ได้ด้วยนะฮะลอง reload กันไหม roundhouse kick น่าจะมีท่าไม่มากนะฮะแต่ว่าเกมมันเป็นแบบประมาณ roguelite อ่ะถ้าเราตายหรือว่าจบด่านเราจะได้มีตัวเลือกท่ามากขึ้นในแบบนั้นเนาะ เอาเป็น uppercut แล้วกันชูริเคนเราหายไปแล้ว โอ้มันอ๋อมันมีเครื่องหมายตกใจมันจะพุ่งเข้ามาหาเรานะ อุ้ยมันแรงชิบหายเลยว่ะมันกดอะทุกคนมันกดผมอะ โอ้ยมันกดอะ โอ้ชิต เอาใหม่เอาใหม่แก้มือนะฮะแก้มือแก้มือ อ๋อทำไมมันทำท่าอย่างนั้นวะน่ะ เราจะหลบยังไงกระโดดเหรออ๋อกระโดดหลบนี่เองไม่รู้แล้วโว้ยไม่ได้แดกแล้ว เฮ้ยเก็บเลือดก่อนเก็บเลือด อันนี้ เป็น Levitate Object หรือวะ Bicycle Kick แล้วกันนะฮะ ไม่ผมจะเก็บเลือดก่อน โอเคอะไร กล่องเลือดกล่องของขวัญมันจะหายไปด้วยนะฮะ ถ้าปล่อยมันนานๆเดี๋ยวมันหายไป มาจะมาหาบอสอะบอสอยู่บนนะ ขอคุยกับบอสหน่อย ผมจะเลื่อนขั้นเป็น CEO ไปแล้ว เตรียมแป๊บ เตรียมกับบอส ล่ะซ้อมซ้อมแหมท่านี้แล้วกัน บอสผมมาแนะนำท่าใหม่
You've come to take my job.
แกมาขโมยงานของฉันอย่างนั้น
You'll have to fire me first.
นายต้องไล่ฉันออกก่อนเว้ย ได้เลยโอ้ยจะเฮ้ยอย่ายิงปืนดิเฮ้ย เอ้ easy
So this is the new CEO.
นี่คือ CEO คนใหม่งั้นเหรอ
We demand expansion.
เขาอยากจะขยาย บริษัทนะฮะเลยอยากให้เรา
Only us.
ทำตามคำสั่งของเขา ไม่ผมขอปฏิเสธ
I don't think you understand.
ฮะไม่ ได้แจ้งอะไร
We don't normally ask twice.
เราจะไม่ถามสองรอบ ไม่
Interesting. You know we could just fire you, right?
เขาอยากจะสามารถไล่เราออกได้นะฮะ ตัวเขาแปลกๆนะ ตัวข้างกลางเขา ใส่หมวกแล้วก็ตัวแบบว่าลำตัวยาวๆหน่อยนะฮะ เนี่ยถุยน้ำลายใส่หน้าซะเลย ไฟไหม้ทั้งนั้นน่ะทั้งฝนตกนั่นแหละ ปลดล็อกตัวละครใหม่ วีฟรู้จัก karate ก็คือจะเป็นแบบว่าแต่ละตัวละครจะมีท่าเริ่มต้นแตกต่างไปเงี้ยนะ karate chop กับมีดน่าสนใจ โอเคไปต่อกันดีกว่า นี่ก็มีขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ตามระดับที่เราเล่นได้ เอาไปอัปเดตอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ก็ น่าจะมีบอกทีหลังมั้ย เราไม่ได้ไปชั้นต่อไปเนาะโอเค Overtime Don't have time to die ไงวะ Account Department เพิ่ม combo counter นะฮะ ถ้า combo สูงก็จะ damage จะสูงขึ้น โอเค น่าสนใจ ดื่มน้ำดื่มเพื่อเพิ่มเลือดได้ แล้วก็ต่างๆ โอเค อันนี้เพิ่ม damage ก่อนแล้วกันเนาะ ปลดล็อกแบบนี้นะฮะโหเสียงก็ epic กันแล้วเกิน Overtime น่าจะแบบได้เล่นต่ออีกรอบนี้ป่ะ ลองดิงovertime ไปกันเนาะ ลองดู โอเค Welcome new employee คุณต้องการ เงินเท่าไหร่เลย โอเค25 15 8นะฮะ อ๋อ สามารถบริษัทสามารถหักเงินที่จะจ่ายเราได้ด้วยค่าใช้จ่ายต่างๆ อะไรวะ งั้นเอา25ก่อนนะฮะ
No.
ไม่น่าจะได้ใช่ไหมล่ะ
No.
ไม่ก็ได้แต่ก็ได้ ก็เลือกเป็น The Temporary Walker หรือเปล่า ไม่เป็นที่น่าจดจำ ถ้าเริ่มว่าเป็นแบบนี้ Passive Ability เป็น Multitask ทำอะไรได้ไม่รู้เหมือนกันเนาะ นี้ Passive เป็น Run Like Ninja โอเคฮะ มีประมาณเท่าไหร่เนี่ย12 ตัวมั้งมีตัวใหญ่ด้วยเนาะ เล่นนี้ก่อนแล้วกันนะ No Karate The Whip นะฮะท่านี้ แล้วหัวเราไม่เป็นแบบว่าไม่เห็นหัวเป็นชิ้นๆเลยฮะ เอ้ยอ๋อทางซ้ายมือนั่นเป็นแบบว่า combo counter นะละมา ผมซ้อมหมดดิ โอ้มีดปามีดอย่างโหด karate chop karate chop โอ้ของเก็บของก่อนนะ jump kick อย่างนั้นเหรอ karate chop แล้วก็ jump kick ละกัน เป็นไงล่ะ โอ้ย karate chop มันใกล้ไปหน่อยว่ะคนนะ ปามีดอีกรอบหรือว่า uppercut มันไม่ค่อยแรงนะฮะเอาเป็นปามีดกันเนาะ มาละ มาใหม่ รอบนี้เราจะเป็น CEO ชา jump kick โอ้โหมันไม่ได้ว่ะทุกคนโอ้ยมันไม่ได้ว่ะทุกคน ซ้อมแบบนะ อันนี้มันไกลแค่ไหนต้องกระโดดก่อนไป ก็ไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวเล่นเล่นไปน่าจะรู้นะฮะเป็นยังไงกระโดดปามีดนะเฮ้ยพุ่งเข้ามาแบบนี้ก็โดนสับครับเอีย ไปแบบรวดเร็ว เร็วๆ เป็น karate strike หรือว่า fly kick นั่นอย่างนี้นะ chop ปามีด อุ้ยไม่เอ๋ยไม่โดน ปามีดมันค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะ มาแล้ว ว้า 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 อุ้ยของเลือดกองเลือดโหมันแรงชิบหายเลยว่ะแรงชิบหายเลยว่ะทุกคน ของเลือดหายไปแล้วนะฮะถ้าเราโดนตีงั้นเหรอโอ้ย โอ้คนมันเยอะมันแน่นอะ โอ้ย เดี๋ยวซะเลย โอ้โหโอ้โห overtime อ๋อนี่คือ overtime นะ อีเตะเลย <sighs> ทำไมมันแรงขึ้นขนาดนั้นวะ ก่อนหน้านี้มันไม่ขนาดนี้เนี่ย เล่นซูโดกุ Attack Perform อ๋อ จะพลาดได้ โดยไม่เบรกคอมโบ อันนี้คือมันติดท้าท่าของก่อนหน้านั้นนี่คือ เพิ่ม max health อ๋อ แล้วยิ่งเรามีท่ามากเราก็จะยิ่งมีเลือดมากขึ้นนะฮะ ลด damage โอเคลด damage แล้วกันเนาะ โอ้ย shit เออ karate chop โอ้โหมันแม่นอ่ะ เขาคุยโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ โอ้โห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 อย่างเท่ ทำงานมันต้องขนาดนั้นเลยแล้วคุณ karate chop แม่งไม่แรงเลยว่ะเปลี่ยนแบบ เข้ามา โอ้นี่อ่ะเฮ้ยจ้า ทำไมมันเริ่มกระตุกวะเนี่ย โย อ้าวชนกันออกไปซะแล้ว ไอ้ยาขอท่าก่อนฮะ เป็น stamp kick หรือว่าเอาเป็นแบบ ชูริเคนก็ได้นะเป็น karate style แล้วกัน โอ้ยอย่าบ่นให้อย่าบ่นเออ เฮ้ยทำไมตกเองไง แรงไปหน่อยวะทุกคน เฉยเลย เฉยเลยครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้ไม่รู้ว่าปลดล็อกยังไงเนาะ ก่อนแล้วกัน นี่ ไม่เมื่อกี้กำลังเท่เลยฮะ ไม่ได้ไม่ได้ มันต้องเอ้ยมาแล้วใหม่ อิช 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 เก็บของก่อน เหมือนเดิมมันดีกว่าไหม jump kick Nitro staple gun ต่อยสองด้าน โอเค ฮึบ ว้า ทำไมกระตุกวะ โอ้ shit ไอ้ย่า โอ้มีดปักตัวขนาดนั้นยังไหวก็ ต่อยสองด้านนี่คืออย่าง ปามีดใส่ซะเลย โอ้ยอ๋อเขาบ่นนะโอ้ยโอ้ย สปินพันเหรอน่าจะได้นะรอบตัว เอ้ย เอ้ยเอ้ย เออบ่นมากบ่นมาก โอ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ย อ๋อถ้าบ่นแล้วเราตีไม่ได้เลยนะติดสตันคิดว่าติดสตันตอนนี้ เอาของก่อน ออนโรถ้าเรา รีโลแล้วจะได้เลือด6ก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ เพิ่มเลือดทุกชั้นแล้วกัน อือ อือ เอ้ยชา เฮ้ยชาออกก่อนออกก่อน อายา อายา ว้า แล้วของอะไรอยู่ข้างล่างอีกอ่ะเก็บไหมเก็บ วอเทคเดี๋ยวค่อยๆเพิ่มไปทีละอันแล้วกันนะ ขอเป็น karate แล้วกัน มันต้องใช้ใกล้อยู่พอสมควรเลยไม่ค่อยกระโดดไปไกลเท่าไหร่ Come on Come on ทำไมใกล้ฮะทำไมใกล้โอ้ยชิด จ้า จ้าเกือบตกไปอีกแล้ว นี่ อุ้ย อุ้ยจ้าโอ้โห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  อาสปิน เออ โอ้ยชิดโอ้ยชิดกูเฮลก่อนเลยทีนี้ ไม่ไหว เอื้อ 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 สปิน อันนี้ พลังหมัด100ฝ่ามือโอเค ชูริเคนแล้วกันนะชูริเคนก็ช่วยได้มากเหมือนกัน มาไปละ ชูริเคน ไม่แรงเท่าไหร่นะฮะ โอ้โหมันไม่ค่อยจะ นะ มอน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  เอื้อชนไปซะพวกแกไม่ได้เด็กโอ้ย เออ ว้า ย่า karate chop karate chop ว้าสปินว้าอายา ไอชา เตะซะเลย เราสามารถดื่มน้ำเพื่อเพิ่มเลือดได้ ใช่ไหมนะเพิ่มเท่าไหร่วะเนี่ย ถ้าก่อน reduce damage โอเค ต่อย ชูริเคน ใกล้แล้วใกล้ถึงบอสแล้ว เอา บอสนี่เราน่าจะเข้าไปต่อยก็น่าจะได้มั้ง เมื่อกี้เราโชคดีนะที่เขาตกไปก่อนที่เราทำอะไร ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
So this is the new CEO.
โอเคนิวเร็วเข้าใจแล้ว
We demand expansion.
Expansion ได้ เลย
Obey us.
ได้เลยโอเบก็ได้ แล้วไปไหนต่ออ่ะ
Excellent.
เยี่ยมเอา
This is acceptable.
เดี๋ยวนะ เอา
Fine.
เรากลายเป็นบอสตัวใหม่ฮะ ก็คือเกมก็จะเล่นวนอย่างนี้เหรอ มีปลดล็อกขั้นต่อไป มี slow motion special move ด้วยโอเคก็แบบเยอะอยู่นะโหเยอะอยู่เหมือนกัน เยอะอยู่นะฮะ ก็มีด่านต่างๆกันไปเนาะก็เอ้ยเดี๋ยวรถชนอ้อยชิด มีด่าน airport ด้วยแต่ว่าไม่น่าจะได้เล่นมั้งใน tutorial เนี่ย โอ้ โห warehouse ก็นะ แต่ว่า เพราะนั้นเดี๋ยวคุณจะไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วมาเจอกันใหม่ คลิปหน้าๆแล้วกันประมาณนั้นไหม บายไปก่อนละกอดๆครับ
You can't quit. You're fired.